สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับเนมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วยแทเดง
สวัสดีค่ะ
พี่แคนตาลู
แคนตาลูปนะคะ วันนี้น้องเนมก็มารับถึงคอนโดเลยค่ะ ก็คือพิเศษมากๆ จะบอกว่ากิจกรรมวันนี้คือแบบปลุกความเป็น artist ในตัวคุณ
Artist ก็คือคอนเทนต์ของเราวันนี้นะคะ ที่เราจะไปวันนี้ก็คือ how to be artist ค่ะ ก็คือเราจะใช้เวลาว่างของเราเนี่ยให้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะทุกคน ก็คือวันนี้เราจะไป feel ครอบครัวเนาะพี่สาวน้องสาว
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้กิจกรรมจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปรอรับชมได้เลย ขอขับรถก่อนนะ
ใช่แล้วเพราะว่าตอนนี้เที่ยงแล้วเรานัดเขาไว้บ่ายโมงค่ะทุกคน
บายโบ แล้ววันนี้นะคะเราเดินทางกันด้วยรถ Yaris X Urban สีขาวของเรานั่นเองค่ะไป
ใช่แล้วค่ะ ไปกันเลยไหม
ไปกันเลยไหม บ๊ายบาย
Yaris X Urban นะคะ ก็จะมีปุ่ม Push Start นะคะ ไว้สำหรับการ Start รถที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนั้นเรายังมีพวงมาลัยหุ้มหนังตกแต่งด้วยแถบสีเงินเมทัลลิกเพื่อให้ดูสวยงามอีกด้วยค่ะ เรามากันที่ซอยสมคิดนะคะ อยู่ใกล้ๆกับ บี ที เอส ชิดลม ซึ่งทุกท่านนะคะ สามารถปักหมุดมาที่ ห้าห้า หมาล่าได้เลยค่ะ สามารถจอดรถในนี้ได้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ ซึ่งรถติดมาก แล้วก็ทำให้เราถึงแบบตรงเวลาเป๊ะ ซึ่งตอนนี้เราขอลงไปก่อนนะทุกคน ไปเลย บ๊ายบาย
ร้านจะอยู่ที่ชั้นสองนะคะ ทุกท่านสามารถเดินขึ้นบันไดมาได้เลย เมื่อเข้ามาในร้านนะคะ เขาก็จะมีผ้ากันเปื้อนนะคะ แล้วก็มี prop ไว้ให้เราไว้สำหรับถ่ายรูปเล่นหรือว่าระหว่างทำกิจกรรมนั่นเองค่ะ
ถึงที่ร้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไป เลือกไซส์หมีกัน
ไซส์น้องหมีนะคะ ที่เราไปเห็นวันนั้นก็จะมีไซส์มินิ ไซส์ S แล้วก็ไซส์ M นั่นเองค่ะ
ตอนนี้เราเลือกเป็นไซส์ S นะคะ ก็คือราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง แล้วก็เลือกสีได้สี่ขวด นะคะ วันนี้นะคะเราเลือกสีไปสี่สีนะคะ ชื่อว่าน้องซันชาย ติ้ง
อันนี้นะคะขออนุญาตลอง
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้
นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์อยู่ อันนี้สี่อย่าง เป็นช้อน เป็นพู่กันนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแผ่นแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็จะมีถ้วยหนึ่งถ้วย
อันนี้เดี๋ยวระหว่างรอหนูเทสีนะคะเอาแอลกอฮอล์แผ่นเช็ดที่ตัวน้องก่อนได้เลยค่ะ
อ๋อได้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเช็ดแอลกอฮอล์ที่หมีก่อน
ค่ะเช็ดเราให้ฟรีเลย เลือกสีมาได้เลยค่ะที่อยากจะสี
ทำความสะอาดเนาะ
อันนี้คือ
ช่วงเช็ดแอลกอฮอล์ทำความสะอาดนะคะ เราก็จะต้องเช็ดให้ทั่วตัวน้องหมีเลยค่ะ เพื่อความสะอาดแล้วก็สีจะได้ติดทนนั่นเองค่ะ
เช็ดคู
แล้วก็มีขาว
มันไม่โฟกัส
ก็คือขั้นตอนแรกเราจะใช้แก้วเปล่าขึ้นมาค่ะ แล้วก็เราจะเริ่มเทสีโดยสีแรกที่เทค่ะ จะเป็นสีที่เด่นกว่าสีอื่นนิดนึง พี่เลือกสีที่ชอบมาได้เลย อยากให้เห็นชัดๆ ใช่ ลองเลือกมาได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูลองเทให้ดูนะคะ ก็คือเราจะเอียงแก้วแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเทลงไป
ถ่ายมือด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ มือดูสวยไหม
ได้เลยค่ะ
คือมือเหมือนปีศาจมาก
ไม่เป็นไรค่ะ
เราก็จะเทแบบนี้เลยค่ะ เอียงแก้วเทลงไปแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราค้างแก้วเอียงไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ลองเอาสีอื่นเททับบริเวณที่เดิมค่ะ
อ๋อ อุ๊ยอุ๊ย อันนี้คือเรื่องปกติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นคนซุ่ม
เรามีอ่างล้างมือให้ตรงนู้นค่ะ
ช่วงเทสีนะคะ ก็ค่อยๆทำลงไปทีละชั้นนะคะ ตามสีที่เราต้องการได้เลยค่ะ ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องอันไหนก่อนหลังเลยค่ะ
เวลาลงนะคะ เราเริ่มลงที่กลางหัว โดยที่เราจะเว้นหูเพื่อเอาไว้จับจะได้สะดวกในการพลิกไปมา ใช่ค่ะ แล้วก็ลายของน้องเนี่ย ถ้าเกิดอยากได้ลายที่ใหญ่ พี่สามารถลงแบบนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าอยากได้ลายที่มันเล็กถี่ขึ้นนะคะ เหมือนลายหินอ่อนอะไรแบบนี้
ก็ทีละนิด
ใช่ ก็คือเราจะใช้พู่กันนะคะ แยงสี คนสีเบาๆ แต่ระวังอย่าให้คนแรงเกินไป เดี๋ยวจะกลายเป็นผสมแทน
เริ่มได้เลยใช่ไหมคะ
เริ่มเริ่มได้เลยค่ะพี่เอามือจับหูน้องได้เลย อย่าจับหูตัวเองนะคะ <laughs> ลูกค้าเล่นบ่อยมาก ชอบแล้วพี่ไม่ต้องลงซ้ำแล้วนะคะ ไปลงบริเวณอื่นได้เลย แต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบลายตรงนี้พี่สามารถลงทับได้เลยค่ะ สีน้องจะไหลลงมาเอง ประมาณนี้เลยค่ะ ยังไงเรียกหนูได้เลยนะคะ ถ้าสงสัย
เสร็จแล้วค่ะทุกคน มือเลอะ
แล้วก็คือ
เละเทะนะคะ
เละเทะมากเลยขอเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะ
เรียนเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปล้างมือก่อน
ก็ตอนนี้เราทำเสร็จกันแล้วนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะต้องรอสักประมาณสีแห้งประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ เอาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวันรับกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะก็ถึงคราวที่เราจะต้องมา unbox น้องหมีกันแล้วค่ะ เย้
ตื่นเต้นมาก
ตอนนี้ผ่านมาเป็นเวลา
เวลาสองอาทิตย์นะคะทุก
สองอาทิตย์ นะคะให้พี่คนขับรถนะคะไปรับมาให้นั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว
ก็ได้มาเป็นแบบนี้เลย
ช่วย น่ารักมา
ใช่ แล้วก็คือเขาก็คือ
ก น่ารักแบบเสียงสองมาก
สอง นี่นะคะก็คือมาแบบ
น่ารักมาก
สองตัวของเนมหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ของพี่รุธหนึ่งตัว
น้องก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแห้งแบบแห้งสนิท
แห้งสนิท
เพราะอาจจะเป็นเพราะสี
นี่แล้วก็อันนี้เป็นของพี่ยากับลูกแค่นี้ส่งมอบส่งมอบ
จะบอกว่าแขนแอบขยับได้ด้วยนะทุกคน
แค่นี้แล้วก็อันนี้เป็นตัวของเนมนะคะ ที่ตั้งชื่อไว้ตั้งแต่ตอนเลือกสีเลยว่า น้องซันชาย
อันนี้นะคะก็ชื่อว่าน้องเรนโบว์
ซึ่งพอเราไปทำเสร็จแล้วเนาะเรารู้สึกว่ามันมันมันไม่ใช่กิจกรรมที่ยากมาก มันคือกิจกรรมที่ง่ายๆ แล้วก็เด็กสามารถทำได้นั่นเอง ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อที่ ไอ จี นี้ได้เลย แล้วก็ต้องจองคิวก่อนเท่านั้นนะคะทุกคน ก็คือสามารถ ทัก ไลน์ แอดไปได้เลยนะคะ แล้วก็
ใช่แล้ว
เขาก็จะมีให้จองเวลามานั่นเองนี่นะคะกำลังเป็นกระแส คนก็จะแบบให้ความสนใจมาก ทางที่ดีนะคะ ถ้าไม่อยากไปเสียเที่ยวเนี่ย ก็ควรที่จะจองคิวไปนั่นเองค่ะทุกคน เย้ ถ้าใครสนใจสามารถไปทำได้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ แล้วรอบหน้านะคะ เราจะไปหาทำเวิร์กช็อปที่ไหนกันดี ไปรอรับชมได้เลย